จนปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับ ลูกชิ้นเต้าหู้ไข่ สูตรทำง่ายๆเลยนะคะ วัตถุดิบน้อยอย่างขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ น่ากินมาก ลูกชิ้นเต้าหู้ไข่ วัตถุดิบก็เป็นเต้าหู้ไข่หนึ่งหลอดแบบนี้ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า สามช้อนโต๊ะนะคะ และแป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น แครอทซอย ต้นหอมซอย และคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลย ทุกอย่างเข้าเนื้อกันแล้ว จนปั้นได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ แป้งเราก็ใช้ได้แล้ว แป้งลูกชิ้นของเราเสร็จแล้วค่ะ เปิดแก๊สไฟกลาง ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องร้อนมาก ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเลย จุ่มช้อนลงไปในน้ำมันแบบนี้นะคะ เพื่อให้แป้งลูกชิ้นจะได้ไม่ติด แล้วค่อยๆเอาช้อนสอง สองคันเนี่ย มาคลึงให้ตัวแป้งเนี่ยเป็นก้อนกลมนะคะ แบบนี้ ค่อยๆคลึงนะคะ แล้วเราก็เอาลงทอดได้เลย กลับด้านไปมาจนกว่าลูกชิ้นทั้งสองฝั่งจะสุกทั่วนะคะ ลูกชิ้นเหลืองสุกแล้วยกขึ้นได้เลย ตักขึ้นได้เลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน น่ากินมากๆ เท่านี้ก็ได้ลูกชิ้นเต้าหู้ไข่ สูตรทำกินเองง่ายๆค่ะ ทานเปล่าๆหรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย เดี๋ยวเจ๊ปานจะแหวกเนื้อในให้ดูนะคะ เนื้อลูกชิ้นข้างใน โอ้โห กรอบนอกนุ่มใน เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ อร่อยมาก รสชาติดีแทบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย แต่จิ้มก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ รสชาติโอเคมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูของว่างทานเล่น ทานกับข้าวก็อร่อย เจ๊ปานขอตัวไปทานลูกชิ้นเต้าหู้ไข่ก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ